สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BEUS channel นะครับผมเราอยู่กันในเกม Slam Dunk Mobile อีกแล้วนะ ก็ <laughs> อยากจะทำมีอะไรหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครมิยางิ2นะครับ ก็ผมจะมาบอกถึงรูปแบบการเล่นนะครับ รูปแบบของตัวละครจุดดีจุดด้อยนะครับ รวมถึงเทคนิคการเล่นด้วยนะครับ ไว้เป็นข้อมูลเผื่อสำหรับใครที่จะ สอยมาใช้ก็จะได้เป็นข้อมูลจะได้รู้ไว้ว่ามันเล่นยังไงมันนะครับ มันเก่งตรงไหนมันดีไหมนะครับ นะ เบื้องต้นก่อนตัวละครมิยางิ2นะครับ เป็น small forward เป็นตัวทำแต้มนะครับ จะไม่ใช่ point guard แล้วนะครับ มันจะเป็นตัวทำแต้มเลย นะครับ ซึ่งลักษณะเด่นในการทำแต้มมันคือเป็นตัวละครที่โยกหาพื้นที่ได้เก่งที่สุด ต้องบอกว่าเก่งที่สุดในเกมนะครับนะไม่ต้องไปเทียบกับฟูจิมะ2หรือมิจจี้2เลยผมบอกเลยว่ามิยางิ2เป็นตัวละครที่โยกเก่งที่สุดในเกมนะครับโยกเก่งกว่าฟูจิมะ2มิจจี้2 100%นะครับมันเป็นตัวละครที่โยก6จังหวะสูงสุดอะนะครับ6จังหวะฟังไม่ผิดครับมันโยกได้6จังหวะ นะและ6จังหวะของมันกำหนดทิศทางได้ด้วยนะครับไม่มี pattern ด้วยไม่จำเป็นว่าต้องโยกซ้ายโยกขวาเท่านั้นมันไปได้หมด4ทิศทางอะซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะมันไปได้หมดและได้6จังหวะคิดดูแล้วกันเพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ว่างในการทำแต้มของตัวละครนี้นี่ง่ายมากนะครับง่ายมาก อ่ะ เรามาเริ่มจากอะไรดีอ่ะโอเคภาพรวมนะครับตัวนี้เนี่ย บล็อกเก่งนะครับเป็นตัวที่โยกหาพื้นที่ทำแต้มเก่งบล็อกเก่ง นะครับบล็อกเก่งบล็อกไกล นะครับหลักๆก็จะเป็นเนี่ยเป็น small forward ที่โยกหาพื้นที่ทำแต้มเก่งแล้วก็บล็อกเก่งนะครับ ในส่วนของรูปแบบการเล่นของตัวละครนี้โดยส่วนใหญ่เขาจะเริ่มต้นจากการรับบอล layup นะเป็น pattern หลักเลยนะครับเนี่ยฮะรับบอล layup แบบเนี้ย เขาจะเริ่มจากแบบนี้ก่อนเสมอนะครับเขาจะเริ่มจากแบบนี้ก่อนเสมอนะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้แนวป้องกันของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปอยู่ใต้แป้น อันนี้คือจุดประสงค์หลักข้อแรกนะครับเพื่อที่แนวป้องกันฝั่งตรงข้ามจะต้องอยู่ใต้แป้นเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันรับบอลได้2จังหวะมันเลได้2จังหวะนะครับและไอการรับบอลของมันไม่ต้องชูมือล่วงหน้านะรอบอลลอยมาค่อยชูได้นะครับเหมือนลิงป่าหนึ่งนี่แหละนะครับ ตัวละครตัวเนี้ยนิยมที่จะเล่นคู่กับพวกตัวที่ หลอกทำแต้มจากวงในนะครับอย่างเช่นแว่นแตกรับบอล alley-oop แล้วส่งต่ออะไรเงี้ยนะครับหรือจุน2หรือจุน1ที่แบบหลอก dunk แล้วส่งต่อหรือ เซนโด advance ที่หลอก layup และส่งต่ออะไรเทือกๆนี้นะครับเขามักจะไปเล่นคู่กับตัวพวกนั้นนะครับมันจะได้ combo ต่อได้เขาพอเพื่อนหลอกจะทำแต้มส่งมาตัวมันเองก็รับบอลแล้วเข้าไปทำแต้มเร็วได้อีก2จังหวะนะครับการเล่นแบบนี้มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องไปกระจุกกันอยู่ใต้แป้นเยอะ นะครับเพราะว่าต้องรับมือไอ้ตัวพวกนี้นะครับพอฝั่งตรงข้ามไปกระจุกกันอยู่ใต้แป้นเยอะตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการเด้งออกมาด้วยแล้วมันจะเด้งหาพื้นที่ทำแต้มได้ง่ายมากนะเพราะว่ามันเด้งได้6จังหวะ นะครับโดยปกติมันจะเด้งได้แค่3จังหวะถ้ามันเล่นเองนะครับถ้ามันเริ่มเล่นเองมันจะเด้งได้แค่3จังหวะแบบเนี้ย นะครับ1 2 3ได้แค่นี้นะครับ4 4 3นะครับการเด้งของตัวละครเนี้ยจะมี2ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม4กับปุ่ม3นะครับปุ่ม4จะกดต่อเนื่องได้2ครั้งจะเด้งผมขอเรียกว่าเด้ง4ละกันนะครับหมายความว่ากดปุ่ม4เพื่อโยกนะผมใช้คำว่าเด้งเพราะผมมองว่ามันเหมือนมันเด้งมากกว่า drift เนาะมันเหมือนการเด้งมากกว่านะครับเนี่ย4 4นะครับมันจะได้2ครั้ง4 4นะครับเป็นการเด้งซึ่งการเด้ง2ครั้งเนี่ยได้หมดเลยซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี pattern นะครับไม่สามารถที่จะเดาได้ว่าจะไปทางไหนเพราะว่ามันไปได้หมดซ้ายขวาหน้าหลังทั้ง2จังหวะเลยนะครับแต่ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะครับเดาล่วงหน้าไม่ได้ไม่มี pattern แต่ดูได้นะเพราะว่ามันจะเด้งไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยบอลมันจะนำนะเนี่ยถ้าเด้งขวาบอลมันจะไปก่อนตัวเลยบอลจะไปทางขวาก่อนตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเหมือนฟูจิมะ2เป๊ะๆนะครับจะดูว่ามันไปทางไหนให้ดูที่บอล นะครับแต่ฟูจิมะ2เนี่ยถ้าบอลอยู่ซ้ายมันไปขวาบอลอยู่ขวาไปซ้ายนะครับแต่ตัวเนี้ยดูง่ายกว่าอีกนะครับคือมันจะไปทางไหนบอลมันจะนำไปทางนั้นก่อนเลยนะมันจะนำไปหนึ่งช่วงตัวเห็นไหมบอลมันไปก่อนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายมากที่จะดูว่ามันจะไปทางไหนนะครับแต่ถึงจะดูง่ายว่ามันจะไปทางไหนแต่ตามโคตรยากบอกเลยว่าตามโคตรยากเพราะอย่างที่บอกว่ามันเด้งไกลเด้งเร็วและเด้งได้หลายจังหวะมากนะครับโดยพื้นฐานมันเด้งได้แค่3นะครับก็คือ4 4 3กดปุ่ม4ปุ่ม4และปุ่ม3นะครับเด้ง4 4 3อันนี้คือพื้นฐานแต่ถ้าหากว่าเริ่มจากการรับบอล layup นะครับมันจะได้6จังหวะนะครับก็คือ4 4 3 2รอบ4 4 3 4 4 3เนี่ยมันจะได้6จังหวะนะครับแบบนี้ เอ้ยไม่ทันเอาใหม่ครับ4 4 3 4 4 3เห็นไหมครับมันจะได้6จังหวะซึ่ง6จังหวะเนี้ยไปทางไหนก็ได้นะ <laughs> คือแล้วแต่คนเล่นเลยว่าจะคุมมันเก่งแค่ไหนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เข้าใจไม่ยากเล่นไม่ยากนะแต่อาจจะคุมยากนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่ชินมันเพราะว่า ผมมองว่าด้วยความที่แม่งเด้งเก่งเกิน มันเด้งเก่งเด้งไกลเด้งเร็วนะครับ มันทำให้คุมทิศทางยากนิดนึงในการเล่นช่วงแรกๆนะครับ เวลาตอนเรายังไม่คุ้นมันเนี่ยเราควบคุมมันยากนิดนึงแต่ถ้าเราควบคุมได้นะครับ เด้งหาพื้นที่ว่างได้บอกเลยว่าสุดยอด แม่งเด้งได้ 6 จังหวะนะครับ เด้งไปเถอะจะไปทางไหนก็ได้ไปหาพื้นที่ว่างชูได้ง่ายมากๆนะครับอ่ะอันนี้คือเด้ง 6 จังหวะ 4 4 3 4 4 3 มันจะได้ 6 จังหวะนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการเด้ง 5 จังหวะนะครับ คือการเด้งแบบ 4 4 แล้วก็ 4 4 3 นะครับ อันนี้จะได้ 5 จังหวะ มันจะกดง่ายกว่า เพราะมันกดปุ่ม 4 รัวๆนะครับ มันจะไม่ต้องสลับ มันจะง่ายกว่า แต่ว่ามันได้แค่ 5 จังหวะนะครับ ก็คือ 4 4 4 4 3 แบบนี้นะครับ มันจะได้แค่ 5 จังหวะเท่านั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะเล่นแบบนี้นะครับ ก็เด้งหาพื้นที่ว่างชูตแค่นั้นเองจบนะครับ นะอันนี้คือวิธีการเล่นส่วนการจบแต้มของมิยางิ2มันจะจบได้ 2 แบบนะคือการไปจบกับปุ่ม 4 จบกับการเด้ง4นะครับถ้าจบจากการเด้ง4เนี่ย ด้านซ้ายขวากับหลังมันจะเป็นการชูตซึ่งเป็นการชูตแบบติด fade ติดๆนะติดๆคือ fade ไม่เยอะแบบมันอารมณ์ประมาณแรงเฉื่อยมากกว่านะแรงส่งแรงส่งแบบเนี้ยเนี่ยเห็นนะ มันถ้าเด้งไปทางขวามันก็จะแบบว่า อ่ะถ้าทางเนี่ยถ้าทางขวานะ แบบว่ามันจะเอนตัวไปด้านขวานิดนึงเหมือนอารมณ์ประมาณแรงส่งอ่ะไม่ได้ส่งผลต่อการบล็อกไม่ถึงกับการเรียกว่า fade หรอกนะครับแต่มันก็เอียงเอียงนิดนึงนะครับมันจะดูเห็นผลเยอะจากการแบบเด้งหลังอ่ะเด้งหลังแล้ว fade เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่การ fade นะครับแต่แค่มันเด้งหลังแล้วก็โดดชูตนะครับแต่ด้วยมันมีแรงส่งให้แบบมันเอนมาด้านหลังนิดนึงอ่ะมันเลยดูเหมือนการ fade นะครับแต่อย่าไปคิดว่าเป็นการ fade นะตัวละครตัวนี้ก็คือเด้งพอเจอที่ว่างปุ๊บชูต ง่ายๆแค่นั้นนะถ้าจะไปคิดว่าเดี๋ยวเราจะ fade เดี๋ยวเราจะอะไรเงี้ยยากเล่นยากนะครับเอาง่ายๆว่าเด้งไปเรื่อยๆเด้งหาพื้นที่ว่างเจอพื้นที่ว่างปุ๊บชูตทันทีแค่นั้นจบสำหรับการเล่นตัวนี้จะง่ายขึ้นนะครับนะอันเนี้ยตัวเนี้ยมันซ้ายขวากับหลังอ่ะมันจะเป็นการชูตนะครับแต่ถ้าไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นการ layup นะครับ มันจะเป็นการ layup มันจะยากนิดนึงในการจบเด้ง4นะครับเพราะว่ามันต้องดูทิศทางด้วยนะครับซ้ายขวาหลังเป็นชูตข้างหน้าเป็น lay นะครับแต่ถ้าเราจะไปจบ3นะครับมันจบได้2แบบจบกับปุ่ม4กับจบกับปุ่ม3นะฮะหรือจบกับการเด้ง3ถ้าจบกับการเด้ง3เนี่ยมันจะไม่ต้องคิดมากเรื่องทิศทางเลยนะครับคือมันจะ fade shoot ก็ได้หรือมันจะ layup ก็ได้ นะครับแบบเนี้ย ไหนนะ fade shoot ก็ได้นะครับ หรือว่า layup ก็ได้นะ เนี่ย layup ก็ได้นะครับ ซึ่ง layup ได้ 2 จังหวะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่านี้เลยมันมีเท่านี้จบได้ 2 แบบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปจบที่แบบไหน แต่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้พยายามเน้นจบที่ ปุ่ม 3 จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าทำให้มันชินมันจะง่าย ปุ่มนี้ผมว่าง่ายแบบง่ายกว่าจบปุ่ม 4 นะครับนะเนี่ยเราก็เด้งไปเลย 4 4 3 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พลาดพลาด 4 4 3 4 4 3เฮ้ย เอาใหม่ 4 4 3 4 4 3 แล้วก็เล โอ้ยไม่ขึ้นเว้ย กดช้าไป กด คือมันต้องใช้อาศัยการความคุ้นชินนะ ผมเองก็ยังไม่คล่องนะครับ เอาใหม่ 4 4 3 4 4 3 เอ้ย 4เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบมันวะ4 4 3 4 4 3เออ แล้ว layup ได้แล้วได้แล้วมันต้องกดเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง diff 6จังหวะและ shoot ดูนะครับ 4 4 3 4 4 3 นี่ เอ้ย อันนี้เป็น lay shoot ต้องอีกปุ่มหนึ่งโอเค เอาใหม่ ซึ่งการ layup ของมันเนี่ย layup แบบว่า lay ไกลด้วยนะ lay กึ่งกึ่งจะแบบ floater กึ่งกึ่ง hook ด้วยนะ เนี่ยมันกึ่งกึ่ง hook เนี่ยนะบอกให้ เนี่ยแต่ระยะมันต้องได้ระยะมันต้องได้ เอ้ย มันต้องไปคุมไปดูเรื่องระยะเนาะเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับ และได้ 2 จังหวะนะครับเอาใหม่คราวนี้ผมจะเริ่มเอาใหม่นะครับ 4 4 3 4 4 3อ้า มันไปอยู่ใต้แป้นน่ะ <laughs> เอาใหม่ คุมยาก 4 4 3 4 4 3เฮ้ย ไม่ได้ โอเค เอาไปฝึกกันดูแล้วกัน ผมยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่มันจะง่ายกว่าถ้าเป็น 4 4 4 4 3 อะไรเงี้ยมันอาจจะกดง่ายกว่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่คงจะพอเห็นภาพแล้วว่ามันก็เล่นการทำแต้มมันก็คือประมาณนี้แหละนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ เสริมนิดนึงนะครับ ตัวมันเนี่ยถ้าหากว่า ulti นะครับ ถึง ขั้น 7 แล้วนะครับ มันจะมีปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือไอ้ปุ่มข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะครับ ปุ่มข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะครับ ปุ่มพิเศษที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมเรียกว่าปุ่มแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า นะครับ เพราะว่าเวลากดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนซูเปอร์ไซย่ามากนะฮะ area รอบตัวออร่ามันเนี่ย ซูเปอร์ไซย่าชัดๆนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยเวลากดไปแล้วมันจะมี cooldown 20 วินาทีนะครับ และมันจะมีช่วงเวลาที่มันกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า6 วินาทีนะครับ ซึ่งในเวลา 6 วินาทีเนี่ย การ diff การโยก การอะไรของมันเนี่ยที่จะส่งผลให้ศัตรูหักขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น หมายความว่ามันจะหักขาศัตรูได้ง่ายขึ้น นะครับ ในช่วงเวลาที่มันเป็นซูเปอร์ไซย่านะ แต่ถ้าหากว่าไปใช้ใน การเล่นเกมป้องกันนะครับ ถ้าใช้ในการเล่นเกมป้องกันนะครับ ในช่วงเวลาที่มันเป็นซูเปอร์ไซย่าถ้าหากว่ามันชนศัตรูให้หยุดชะงักได้ มันจะ steal auto สำเร็จ 100%เลยนะครับ เหมือนมากีหนึ่งเลยนะครับ เหมือนมากีหนึ่งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวละครที่เล่นเกมป้องกันได้ดี รวมถึงมันแม่งบล็อกเก่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากขาศัตรูได้ก็เป็น playmaker ได้นะครับ อาศัยจังหวะว่าถ้าโยกโยกไปนะครับ วิธีการเล่นไม่ยากหรอกนะ หลอก layup โยกออกนะครับ หรือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่โดดก็ lay เลย lay ได้ 2 จังหวะ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไปป้องกันใต้ห่วงโยกออกนะครับ เด้งไปเด้งไป 6 ครั้งนะครับ ว่างตรงไหนชูตรงนั้น เออนะครับ หรือถ้าในระหว่างเด้งเด้งอยู่ฝั่งตรงข้ามล้ม layup เร็วได้ทันทีนะครับ หรือ layup แล้วส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ เป็นเล่นเป็น playmaker ได้ แต่ในกรณีที่ศัตรูล้มเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการเล่นมิยางิ2ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ